ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสิมา ให้เบิ่งนะครับว่า ต้นยางที่ใส่พาราไวนะครับต้นยางที่ใส่พาราไวไปแล้ว2 เดือนนะครับ2 เดือน ยาง16 ปีนะครับยาง16 ปีที่สมควรที่ได้ ปกติยาง16 ปีต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ สมควรที่ได้ต้นละ3โป๊ะ4โป๊ะนะครับ หลังจากแต่ก่อนนะครับ ก่อนหน้าหนาวนะครับก่อนหน้าหนาวช่วงปลายฝนนะครับ กรีดจังได้ก็บ่อยากเต็มถ้วยนะครับเต็มถ้วยเดียวก็บ่เต็มนะครับ5 มีด6 มีด7 มีดก็บ่เต็มถ้วยนะครับ แต่ว่ามานัดนี้นะครับนัดนี้ เดือนจะ2 เดือนแล้วครับจะ2 เดือนแล้วเดือนครึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็อีก20 มื้อนะครับ ที่ผมใส่พาราไวมานะครับ อย่ามาเบิ่งปริมาณน้ำยางนะครับ กาสีเกี่ยวกับหนาวน้ำเนียนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าหนาวซื่อๆนะครับเปลือกยางเขามันแข็งมันแห้งอยู่มันก็สิบ่ออกนะครับ แต่ว่านี่ผมใส่พาราไว ไปซอยนะครับบำรุงต้นยางให้เปลือกยางนิ่มนะครับเปลือกยางนิ่ม เปลือกยางนิ่งนิ่มแล้วน้ำยางมันก็สิไหลดีนะครับก็ มาเบิ่งกันนะครับนี่ก็ อันนี้โปกลางนะครับโปกลางนะครับ โปกลางอันนี้โปใหญ่นะครับโปใหญ่2โปนะครับ ที่เต็มแล้วก็เต็มแล้วนะครับแต่ว่าสองโปนี่ยังบ่ได้จกนะครับ ยังบ่ได้จกเต็มเกือบเต็มแล้วแต่ว่าบ่ได้จกนะครับ อันนี้โปที่จกออกมาจากโปกหน่อยโปหน่อยนะครับ อันนี้ค้นน้ำกรดแล้วเรียบร้อยนะครับมีดหนึ่งเกือบเต็มโปกลางนะครับ เหลืออยู่ประมาณ2 ข้อมือนะครับก็จะเต็ม ข้อมือเครื่องนะครับ ข้อมือเครื่องประมาณนี้ก็จะเต็มนะครับผมก็จะอัดลงไปนะครับ อัดลงไปนะครับ อัดลงไปก็จะเต็มพอดีนะครับ อัดลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้ยางมีน้ำหนักนะครับ อันนี้ยางซี่มีดนะครับยางซี่มีด อันนี้ถ้วยใหญ่นะครับถ้วยใหญ่2 ถ้วย แล้วก็อันนี้ถ้วยหน่อยโจกอัดนะครับ อันนี้อัดโจกอัดมีดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่างวดนี้จีได้กรีดแค่5 มีดนะครับเพราะว่าเพิ่นซื้อยางไว้ เพราะว่ายางหนาหนาวมันออกหลายนะครับหนักครับเนี่ย หนักต้นเลยนะครับ ที่ได้อยู่ดอกประมาณ7 ขีด5-6 ขีดอยู่ นะครับ เนี่ย7 ขีดไปเลยไป ตามที่ผมยกเบื้องน้ำหนักนะครับ ก็นี่คือผลงาน จากการใส่พาราไวท์นะครับ จากการใส่พาราไวท์ เพราะว่าต้นยางต้นนี้มันสมควรจะให้น้ำยาง ประมาณ 3-4 โปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ช่วงปลายฝนบางยาก่อนจะถึงต้นหนาวนะครับ กรีดจังได้ก็บ่เต็มมีดนี่โปใหญ่จังซี่ 6-7 มีดครับจังเต็ม แต่ว่าพอหลังจากมาใส่พาราไวท์แล้วก็ตามที่เห็นครับ ได้น้ำยางเพิ่มมานะครับ ต้นยางกลับมาออกดีคือเก่าอย่างน้ำยางเฮามันก็จะได้หลายนะครับ อันนี้คือผลจากการใส่พาราไวท์นะครับ อันนี้ มืออื่นมีดที่หาจิมาจกนะครับ อันนี้เอาข้างไว้ซะก่อน โปนี่เต็มแล้วอัดแล้วก็มาตั้งไว้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้มาเบิ่งผลงานของพาราไวท์นะครับ พาราไวท์ที่ผม ใส่มาเกือบ2 เดือนนะครับ เกือบ2 เดือน ใส่แรกๆก็จียังบ่ค่อยเห็นผลปานใดนะครับเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อาทิตย์แรกก็ยังบ่ปานใดเราต้องใจเย็นๆนะครับ ในส่วนของหน้ายางอันนี้มันแดดครับแดด ในส่วนของหน้ายางก็มีสีสันนะครับ เป็นสีของไม้นะครับ มีชีวิตชีวานะครับ ครับเปลือกเริ่มเสริมออกมาครับ เริ่มเสริมออกมา เริ่มดันออกมานะครับ มีชีวิตชีวานะครับ อันนี้เปื้อน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมเซียนอ้วนนะครับก็พามาเบิ่งผลงาน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ